สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็ กลับมาอยู่กับ Bankrupt Demon King นี่ครับ ผมก็โหลดกลับมาเล่นนะ เออ เรียกได้ว่าหายไปนานนะครับ ประมาณ สองสาม เดือนได้เลยนะ กับเกมนี้เนี่ย แล้วก็เหมือนจะมีอะไรใหม่เพิ่มเข้ามานิดนึงด้วยนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีตัวระดับตำนานตัวใหม่มาด้วยนะ ก็คือที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นั่นเองนะครับ เพราะว่าผมสุ่มได้ยังไงล่ะ แต่จริงๆจำได้ว่าก่อนที่ผมจะเลิกเล่นเนี่ย มันก็มีตัวระดับตำนานอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ อ่ะก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับ ที่ชื่อว่าฟีเลียนะ ส่วนที่ผมได้มาเนี่ยเป็นคนที่ชื่อว่าริมิก้านะครับ คนนี้เนี่ยจะเป็นสายตีใกล้นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยแหละ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมมีทับทิมอยู่ สี่พันแปดร้อย พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาสุ่มให้ดูซะหน่อยละกันนะ ว่าจะได้หรือเปล่า แล้วช่วงนี้นี่เพิ่ม rate ตัวของริมิก้าด้วยนะครับ จัดไปเลยละกัน สิบโล อันนี้คือมันมีโอกาสจะออกตัวตำนานนะครับ แต่อาจจะเป็นแค่เศษก็ได้นะ เอาเปิดอันที่มันดูไม่มีอะไรออกไปก่อนแล้วกันนะ อือฮึ มาอันที่เหลือนี่มันต้องมีอะไรเหรอวะ โหเศษลูเซีย โอ้เศษลิมิก้าครับ อุ้ยจะได้มาสิบอันนี่เอามาปลุกพลังได้พอดีเลยนะ งั้นปลุกพลังเลยแล้วกัน อ่า อันนี้มันจะได้รายได้อาณาเขตเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อืม แล้วก็จะเห็นได้ว่า skill ของตัวระดับตำนานเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสอง skill นะครับ ซึ่ง skill หนึ่งเนี่ยรู้สึกมันจะเป็น passive นะ อ่า อันนี้เป็นดาบแห่งการล้างแค้นนะครับ เวลาโจมตีกลับเนี่ยศัตรูใกล้เคียงเมื่อได้รับ damage และเพิ่ม damage เป็นระยะเวลาสั้นๆ คืออะไรวะ ทำไมมันแปลอย่างนี้เนี่ย ส่วนอีกอันนึงเนี่ยมันจะเป็น skill ที่เราต้องกดใช้นะครับ ซึ่ง skill ตัวเนี้ยมันบอกว่าจะเพิ่มอัตรา critical แล้วก็ critical damage เป็นเวลาสั้นๆนะ แล้วพอกดใช้เนี่ยมันก็จะต้องชาร์จใหม่นะครับ ซึ่งการชาร์จใหม่เนี่ยรู้สึกว่ามันบอกว่าจะต้องตีให้ครบหนึ่งร้อยครั้งนะ อืม เพราะงั้นเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าตัวของริมิก้าเนี่ยการเล่นจะเป็นยังไงนะ เล่นในด่านหมู่บ้านคนแคะละกันนะครับ จะได้จบไวๆนะ เพราะว่าตัวริมิก้าเนี่ยผมยังอัพเวลมาไม่เยอะ เข้ามาก็เหมือนเดิมนะครับ จะมีให้เลือก skill ด้วยนะงั้นผมขอเลือกเป็นกระโดดโจมตีแล้วกันนะครับ อ่าแล้วรู้สึกว่าจำได้ว่าก่อนตอนเอ่อตอนตอนที่ผมเลิกเล่นอ่ะมันจะมี skill ใหม่ด้วยนะนี่ไงเป็นไอซ์โนวานะครับก็คือมันจะแบบ ยิงไอซ์โนวาที่ทำให้ศัตรูเนี่ยแช่แข็ง ก็คือมันจะเป็นแผ่เหมือนเป็นน้ำเป็นแบบ คลื่นน้ำแข็งออกมา lag หน่อยนึงต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเน็ตกากนะฮะแล้วก็โทรศัพท์ก็ไม่ใช่ว่าดีด้วยนะครับ โอ้ แต่จริงๆไอ้ด่านนี้ผมผ่านแล้วนะผมเอาลูเซียมาเล่นนะครับ ลูเซียนี่ผมปั้นเอาไว้แบบดีงามมากเอ่อเอาเป็นอะไรดีวะ เป็นพลังชีวิตแล้วกัน นี่ไงนี่ไงเห็นไหมอันนั้นมันคือไอซ์โนวานะ เอา damage การโจมตีนะครับ เดี๋ยวถึงด่านบอสแล้วเดี๋ยวผมจะลองกดใช้ skill ให้ดูนะ เออเออ แต่ไม่รู้มันจะเห็นผลมากน้อยแค่ไหนนะ โอ้ยจะตายจะตายแล้ว ไม่นะ เอาเป็น damage โจมตีเหมือนเดิมแล้วกัน ผมไม่ได้ใส่ item ดูดเลือดมาให้นางนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะ อันตรายหน่อยนึงนะ เอามันเหลืออีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะเนี่ย ผมไม่ชอบไอ้นกนกไอ้นี่เลยอ่ะผมเรียกมันว่านกเบเบิร์ด มันเหมือนท่าโจมตีในโปเกมอนอ่ะ เอามาแล้วบอสครับ อุ้ยโคตรแหลกโคตรแหลกแหลกจริง กดเลยกดเลยแล้วกัน เห็นไหมมันมันตีแรงขึ้นไหมเอาตายเลย โคตรแหลกเลย เปิดกล่องได้เงินพันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูโฆษณาแป๊บหนึ่งนะ โอเคก็ถึงว่าจะบอกว่าแป๊บหนึ่งเนี่ยแต่ว่าผมก็ เดี๋ยวผมก็ตัดออกอยู่ดีแหละ <laughs> อุ้ยได้ห้าสิบเพชรพอดีด้วย ไม่รู้ว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับแต่เมื่อกี้รู้สึกว่าเห็นแล้วคลิปนี่เพิ่งแค่ไม่กี่นาทีเองนะหกนาทีกว่าเอง ตาย ตายแน่ตายแน่กูตายแน่จังหวะนี้ตายแน่แน่ ใช้ใช้ skill ไปเลยแล้วกันโอ้โหแม่งเลือดเลยแค่นี้ โอ้ยจะสู้ได้ยังไงวะเนี่ยกูถามจริงเถอะ โอ้ <laughs> นึกว่าจะตายซะแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่เข้ามาใหม่นะครับ ไอใบมีดลมเนี่ย ผมเอาเป็นอะไรดีวะ เอาเป็นอันนี้ดีไหมพี่โรดนะครับ damage จะเพิ่มตามพลังชีวิตที่สูญเสียนะ แล้วตอนนี้เราพลังชีวิตน้อยด้วยนะครับ โอ้ย แต่ไม่อยากน้อยกว่านี้แล้วได้ไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยหายแล้ว โอ้ยต่อไปแม่ง เอาฮิวแล้วกัน เอาฮิวแล้วกัน เออเอ้ย เอาฮิว เอาฮิว เอาฮิวนี่มันฮิวกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย ก็ได้อยู่แหละ ได้อยู่แหละ สามพัน เออ เออ จะบ้าตาย <laughs> ตายหมดยัง มัน มัน อ๋อ ตายหมดแล้ว ตายหมดแล้ว นึกว่ามันยังเหลืออยู่ อุ้ยแต่แหลกแหลกชิบหายเลย ชิบหายแล้ว คนดูดูไม่รู้เรื่องแน่เลยอะ โอ้ ไม่รู้เรื่องแล้วครับ ตายแล้ว <laughs> เฮ้ย คืนชีพซะหน่อยแล้วกัน มาคืนชีพยื้อยื้อยื้อ ไม่งั้นคลิปมันจะสั้นไปนะครับ เอา เอาเป็นพลังชีวิตแล้วกัน ไม่สนแล้วตอนนี้ ยืนให้ได้นานๆก่อน แต่คนเล่นก็โง่อยู่ดีนะ ไปเปิด skill แล้ว กด ulti เรียบร้อย กล่องมาอีกแล้วว่ะ โอเค ดูโฆษณาเสร็จเรียบร้อยครับ โห ได้น้อยสุดเลยนะเนี่ย ยี่สิบเนี่ย แต่มันแหลกมากเลยอ่ะ เฮ้ย ผมจำไอ้ระยะการกระโดดไม่ได้อ่ะ ชิบหายละ โอ้โห แล้ว โอ้โห แม่งมาเต็ม เต็มไปหมดเลย โอ้ กูจะบ้าตาย เรียบร้อย โดนเบฟเบิร์ดเข้าไป โอ้ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ โชว์ความกากนะฮะ แล้วจริงๆ รู้สึกว่ามันจะมีอัปเดตเอาภารกิจรายสัปดาห์เข้ามาด้วยนะครับ ก็รู้สึกว่ามันน่าจะทำให้เราฟาร์มทับทิมได้ง่ายขึ้นนะ อืม ก็ใครที่เลิกเล่นไปแล้วก็ลองกลับมาเล่นดูก็ได้นะครับ ผมว่ามันก็ชิวๆเหมือนเดิมแหละ แต่พอเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันก็อาจจะแบบเบื่อๆก็มี เรื่องปกตินะ เพราะงั้นก็ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ให้มันแจ้งเตือนว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปใหม่มาแล้ว สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ จริงๆมันมีอันนี้ด้วยนะครับ เป็นพวกอีเวนต์นะ อันนี้ผมกะว่าผมจะพยายาม ผมจะเก็บไอเหรียญเนี่ยให้ได้สักห้าร้อยนะครับ แล้วก็ซื้อ skin มีอานะ เฮ้ยแต่ skin มีอามันเป็น skin โคม่า ก็คือน่าจะเป็นแค่สีเฉยๆอะ แล้วมันก็มีอันนี้ด้วยนะครับ วงล้อแห่งโชค แต่ว่าผมใช้โควต้าหมดไปแล้วนะ อ่ะๆไปแล้ว ไปแล้วจริงๆนะรอบนี้